สวัสดีครับผม อ่า วันนี้มาเก็บเห็ดหน้าหนาวกันนะครับ ผม อ่า วันนี้เป็นเห็ดก่อแดงนะครับ ผมนี่ครับ เก็บเก็บเห็ดช่วงหน้าหนาวกันนะครับ นี่นี่เจอแล้วนะครับหนึ่งดอกนะครับโอ้ขาบักไง ขาบักไงครับนี่ แก่แล้วนะครับ แต่ว่าแกงได้นะครับนี่ นี่หนึ่งดอก นี่ใต้ต้นไม้อีกสองดอก
ว้า
นี่มันเหี่ยวเลยเนาะนี่ กำลังใหม่ๆอยู่ นี่
อื้อหือ
นี่ นี่ เขาเรียกอะไรนะเห็ดก่อแดง เหรอ
อือฮึ
อันนี้อะไรนี่ก็ใช่เนาะ
โอ้ นี่ก็ใช่อืม
อืมนี่ครับ โอ้ใกล้ใกล้จะได้แกงแล้วนะครับนี่ นี่ได้ได้หนึ่งดอกกับเห็ดไข่ อือ หน้าหนาวก็จะ ดอกแตกๆหน่อย
อาทิตย์ได้นี่
เห็ดยังนี่
เห็ดก่อแดง
โอ้ย
หนอนเลย
หนึ่งดอกครับผม นี่มันหมานนะครับจอดรถ จอดรถใต้ต้นเสม็ด อันนี้เห็ดยัง
น่าจะเห็ดดินโอ้เห็ดก่อแดงเหมือนกันนี่ไงสีมัน
นี่ เห็ดดิน บ่
แต่ว่ามันแก่แล้ว
เออเอาไว้ให้เป็นเชื่อต่อไป
มันมัน นั่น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 
ไหนไหนไหน
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
โอ้ยเห็ดไข่นะครับเห็ดไข่เอ่ย
เห็ดไข่เอาไปปิ้ง
เห็ดไข่เอ่ยนะครับ ปิ้งตำเจียวนะครับนี่เห็ดไข่หน้าเขียว อุ้ยขาหัก เอาไว้ทำเชื้อต่อ
นะฮะ
ส่วนนี้น่าจะมีเห็ดไข่เยอะนะ เพราะเห็ดเห็ดไข่มันจะออกเป็นกลุ่มเป็นหมู่ นี่เจอแล้วคุณ
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
อู้ดอกสวย อู้นั่นนั่นนั่นอีกดอกนึง
เห็ดไข่นะครับอึ๊บนี่ เก็บเห็ดหน้าหนาวนะครับ
โอ้โหกำลังแตก
โอ้สวยมากเลยนะ นี่ครับขนาดหน้าหนาวนะครับนี่สวยมาก หอม
โอ้นั่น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 อีกดอกนึง นั่นได้เก็บอยู่
โอ้ยอันนี้เกลียดแล้วเนี่ยเกลียดนี้เกลียดยังได้อยู่
แกนั่นแหละยิ่งหอม
โอ้จะ กำลังจะยุ่ย อืม ได้อยู่ได้อยู่ อ่านี่ครับ นี่นี่อีกรอบนึง
อืม โอ้มันเป็นไข่
อืม อืม ไข่เห็ดไข่นะเนี่ย
มันกำลังตุ้มๆ
ชิบเฮ้ยกำลังผุดขึ้นมาเลยเนี่ย ได้อยู่นะหอมอยู่นะ นี่ โอเค